สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 5 หมายเลข 0 หมายเลข 4 และหมายเลข 2 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 63 65 และ 60 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 1 หมายเลข 5 หมายเลข 7 หมายเลข 8 หมายเลข 4 และหมายเลข 6 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก15 17และ14เป็น3คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข6หมายเลข2หมายเลข4หมายเลข7และหมายเลข8เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก62และ64เป็น2คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข แต่ละหุ้นในช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย ก็ขอประกาศ เชิญชวน ท่านผู้ชมทั้งหลาย ในวันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2563 ทางสถาบันตักศิลาโหรา ได้จัดงานชัยบูชาบูชาพระราหู ในเวลา 4 นาฬิกา 40 นาทีถึง 4 นาฬิกา 50 นาที เป็นฤกษ์ทำพิธีไหว้พระราหู เวลา 10 นาฬิกา ทางสถาบันได้เปิด ให้มีการดูดวงชะตาฟรีแก่บุคคลทั่วไป และในเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา จัดพิธีถวายของพระราหูณสถาบันตักศิลาโหรา ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจเข้าร่วมพิธีได้ตามเวลาดังกล่าว สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้ว จะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ